อยากปลูกพืชที่มีมูลค่าสูงก็ทำได้แต่เปลืองไฟ อยากติดโซลาร์เซลล์บนหลังคาทำไม่ได้พืชไม่โต ปัญหานี้แก้ได้ถ้ามาใช้นวัตกรรมปลูกพืชผสานเซลล์แสงอาทิตย์แบบกึ่งโปร่งแสงตามเรามา เป็นนวัตกรรมที่นำแผงโซลาร์เซลล์แบบกึ่งโปร่งแสงติดตั้งบนหลังคาโรงเรือนทำให้แสงผ่านทะลุลงไปหาพืชทำให้พืชเจริญเติบโตได้ปกติ สิ่งที่ได้เพิ่มเข้ามาในเรื่องของพลังงานไฟฟ้าที่ผลิตได้ เราจะนำไปจ่ายให้กับระบบควบคุมอุณหภูมิ เช่น ระบบ Evaporative Cooling หรือ Cooling Pad หรือระบบการให้น้ำให้ปุ๋ย เพราะฉะนั้นโรงเรือนที่เราสร้างขึ้นมานี้ปลูกพืชได้โดยแทบที่จะไม่ใช้ไฟฟ้าจากการไฟฟ้า เป็นการทำเกษตรสมัยใหม่ ใช้เทคโนโลยีเรื่องของ ไอ โอ ที เข้ามาควบคุมในเรื่องของการทำงานให้อัจฉริยะสามารถปลูกพืชในเรื่องของอินทรีย์ พืชมูลค่าสูงได้ทั้งหมดที่สำคัญคือในการที่เรายกแผงโซลาร์เซลล์ขึ้นไปบนหลังคา จะมีพื้นที่ว่าง เราสามารถนำไปปลูกพืชหรือสร้างโรงเรือนได้อีก ก็จะเป็นการลดต้นทุนและเพิ่มรายได้ให้กับเกษตรกร
เป็นการประยุกต์นำเซลล์แสงอาทิตย์มาจัดวางในรูปแบบต่างๆ เพื่อที่จะนำมาใช้กับพืชผลทางการเกษตร เราจึงมีแนวคิดในการวิจัยผลิตแผงโซลาร์เซลล์แบบโปร่งแสงเพื่อมาใช้กับการเกษตร จากการศึกษาและวิจัยการจัดวางเซลล์สามรูปแบบ คือมีรูปแบบที่หนึ่งใช้เซลล์จำนวนห้าสิบเซลล์ รูปแบบที่สองใช้เซลล์ประมาณสามสิบหกเซลล์ และรูปแบบสุดท้ายเป็นรูปแบบตารางหมากรุกใช้เซลล์ประมาณสามสิบหกเซลล์เหมือนกันครับ จากผลการทดสอบค่าปริมาณแสงแผงเซลล์แสงอาทิตย์แบบตารางหมากรุกสามารถใช้กับการปลูกสตรอเบอรี่ได้ดีที่สุดครับ
หลังจากที่เราได้รูปแบบแผงตารางหมากรุกที่เหมาะสม เราจะนำแผงไปติดตั้งบนหลังคาโรงเรือน เพื่อนำไปจ่ายให้กับอุปกรณ์ไฟฟ้าต่างๆในโรงเรือน เช่น
พัดลมระบายอากาศ ระบบทำความเย็นแบบระเหย เครื่องผสมปุ๋ย และระบบควบคุมอัจฉริยะ ซึ่งในส่วนนี้เราสามารถประหยัดค่าไฟไปได้ประมาณ สี่พัน บาทต่อเดือน หรือประมาณ สองหมื่น บาทต่อรอบการปลูกสตรอเบอรี่
เรานี่เป็นโรงเรือนแห่งแรกของประเทศไทยที่ใช้นวัตกรรมตัวใหม่นี้นะครับ จะเห็นได้ว่าด้านหลังเรานี้มีโรงงานผลิตโซลาร์เซลล์ เพราะฉะนั้นในอนาคตเราจะสามารถที่จะออกแบบดีไซน์ในการจัดวางเซลล์แสงอาทิตย์เพื่อให้เหมาะสมกับพืชชนิดต่างๆได้ และเมื่อมีการใช้ในปริมาณที่มากขึ้น ราคาแผงจะลดลง ฉะนั้นระบบนี้จะสามารถคืนทุนได้ในระยะเวลาไม่เกิน สามถึงสี่ ปี ทำให้เกษตรกรมีรายได้เพิ่มขึ้น